คุณเคยสงสัยไหมครับว่าชื่อของมนุษย์คนแรกที่ถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรในประวัติศาสตร์โลกคือใคร เราไม่ได้พูดถึงพระเจ้าหรือเทพนิยาย แต่กำลังหมายถึงมนุษย์จริงๆที่เคยมีชีวิต และชื่อของเขายังคงปรากฏอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า ห้าพัน ปี ชื่อของเขาคือคูชิม ชายจากเมืองอุรุกในอารยธรรมสุเมเรียน ดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศอิรัก และเป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดของการเขียนแห่งแรกของโลก บนแผ่นดินเหนียวแผ่นหนึ่ง ปรากฏเป็นข้อความจารึกว่า ข้าวบาเล่ สองหมื่นเก้าพันแปดสิบหก หน่วย ได้รับในช่วงเวลา สามสิบเจ็ด เดือน ลงนามโดยคูชิม คูชิมอาจไม่ใช่บุคคลสำคัญระดับกษัตริย์หรือนักรบ แต่เป็นเพียงนักบัญชีคนหนึ่งที่ใช้ตัวอักษรคูนิฟอร์มบันทึกบัญชีข้าวของ และบังเอิญทิ้งชื่อของเขาไว้ให้โลกจดจำ นั่นทำให้ชื่อของเขากลายเป็นชื่อของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่มีหลักฐานบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน และใช่ครับ มีนักวิชาการบางคนสงสัยว่าคูชิมอาจเป็นชื่อตำแหน่ง แต่ส่วนใหญ่เชื่อกันว่านี่เป็นชื่อของบุคคลจริงๆ นี่จึงเปรียบเสมือนชื่อของบิดาแห่งการทำบัญชีคนแรกของมนุษยชาติ ชื่อที่ไม่ได้อยู่ในบทกวี แต่กลับถูกจารึกไว้อย่างเรียบง่าย และอยู่ยงยาวนานกว่าอารยธรรมส่วนใหญ่บนโลกใบนี้